สวัสดีครับพวกผมตี Devilrose Hell ตอนนี้อยู่ผมในเกม Dead Effect นะครับเรามาก็มาลุยกันเลย ผมได้อัพไปแล้วนะครับ อัพลูกซองไปแล้วครับ แล้วก็ part ที่สามแล้วนะ มาถึงก็เกิดเรื่องเลย จะให้เดินสะดวกไม่ได้พวกเวร สวัสดีเจ หวัดดี ขออภัยที่ต้องอัพก่อน เห็น พังมามา part ที่สามนี่ น่าจะไม่ธรรมดา มีเงินไหมจ๊ะ โอเค เก็บเงินซื้อปืน ใช้ลูกซองไปก่อนแล้วกันตอนนี้ อะไรครับ เราไม่รู้ตอนนี้ อาจจะมีเชื้ออะไรไหลมา เราก็ต้อง ไปแล้วจ้ะ ไม่อยู่หรอก โอ้ โอเค โอ้ตื่นเต้นไปหมด ทำกูตื่นเต้นไอเวน ใส่หมด เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ ดีครับผม ถึกถึกยังนี้ ใจเย็นเถอะ เอาดื้อฟูมไป ตายหรือยัง เอาเมกเซนเอาให้ชัวร์ ตอนนี้กูติด โอ้ย คือไม่ต้องมีตีนมารับกูก็ได้ ไม่มีให้กดแล้วให้กูไปไหนล่ะ ลูกซองมาประจำไว้ ครั้งนี้ดีไม่ควรไปหาเรื่องมันครับ กลับมาเพิ่มบอกก่อน ตรงนู้นนี่ไม่ได้เก็บของเพียบ ใจเย็นครับพี่ <coughs> สองหมื่นแล้วเงิน อันนั้นสามหมื่นใช่ปะ แต่ตอนนี้ต้องเป็นลูกซองแบบ sniper แล้วครับ อีกหนึ่งกินอยู่กินมาสิ คานเหรอคานเหรอ คานมาทำไม มาทำไม ฝังทางเอาเฮียยิงไม่โดนในลูกกองกระจาย ฝังทางฝังทาง เฮ้ยแต่เป้ามัน ใหญ่ยังวะ หลบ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  ทำไมลูกซองเป้ามันใหญ่มันยิงไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยโดนเลย อะไรของลูกซอง เกียดเคเยอะขนาดนี้ มันจะเจ๊ ญาติลงมาด้านข้าง ญาติลงมาด้านข้าง ถึกเหลือเกินถึก ถึกเหลือเกินไอ้เหี้ยยิงไม่โดนด้วยดิ ถึกเหลือเกินนี่ เย็ดเค ใคร ให้ยับ ให้ยับ โอ้ยรถเดียว สายบาย อะไรมันคำรามวะ อีกแปดร้อย โอ้โหกูจะสู้ได้ไหมเนี่ย เย็ด มันเตียตช้าบ้า เติม จะ work ประมาณนี้ ต่อทางไกลนี่แหละ โอ้โหไม่น่าลองไม่น่าลอง น้อยน้อยมากน้อยมาก อ่ะ โอ้ ขึ้น รอบ เร็ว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  อ่า สบายไป สบายไปสบายไป จะจัดการได้ไหมเนี่ย ญาติเดินมา โอ้แมตช์นี้นานไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ลูกกระสุนจะหมดก่อนละ ไปแล้วจ้า ค่อยว่ากัน โว้ยมาด้านหลังแบบอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นครับ ใจเย็นครับพนม ใจเย็นครับพนมโอ้ยทำไมไม่ไปล่ะเจ๊ เจ๊ทำไมไม่ไป ขอสักทีนึงไอ้ มึงนี่มันตีนพิทักษ์นี่นี่นี่ ซ้ำด้วยของซ้ำซ้ำไม่ได้ เดินไปลูก นะจ๊ะ หลบหลบหลบ ตัวหน่อยตัวหน่อย เปลี่ยน อัดด้วยลูกซอง อัดด้วยลูกซอง อัดด้วยลูกซองลูกซองหมดแล้วก็หมดกรุ อัดยิง เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจใจใจ ใจร่มๆไว้หนู ใจร่มๆไว้ ใจร่มๆไว้ ใจเย็นๆ โอ้โหโหโห โอ้ยใจเย็นๆลุงนี่ก็ไฟฟ้ายิงนานแล้วเนี่ย โอ้โหใจเย็นๆดีเหี้ย พ่อมึงหัวหัวร้อนหัวร้อนเหรอหัวร้อนเหรอ โอ้ย ตอนนี้ก็ต้องทำนี่อะไรอีกอะ โอ้ย
Welcome to the detox chamber of Parisian State Press. Enter the chamber.
ผมแบบนี้แม่ง เหนื่อยไหมอ่ะ
Analysis of your state of health. Blood pressure two ten over one ten. Temperature forty-three degrees Celsius. Starting medical treatment. Stay calm.
เอาแล้วถือว่าจบแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายตอนนี้เดี๋ยว